สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทูบครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะครับ นี่ก็ <coughs> หลังจากที่ห่างหายกันมานานครับ ก็เริ่มได้ ลงมือลงงานแล้วครับ จากที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้มีเวลาครับ เนื่องจาก มีภารกิจหลายๆอย่าง ส่วนใหญ่งานที่ผ่านๆมาก็จะเป็นงานตักดำซะส่วนใหญ่ครับ ก็ ไม่มีเวลาได้รีวิว ก็มันไม่มีหน้างานที่น่าตื่นเต้นครับ ส่วนตรงนี้ครับ เป็นโคกหนองนาไซส์มินิครับ เป็นหัวใจในกลางนาครับ เป็น โคกหนองนาครับ ตรงนี้พื้นที่2ไร่ครับ ในเนื้อที่2ไร่ เป็นไซส์มินิ ก็จะมีครับ หลักๆก็จะมีบ่อครับ บ่อรูปหัวใจ แล้วก็ มีคลองไส้ไก่ครับ พร้อมคันล้อม ไปถึงตรงนู้นครับ ตรงกอไผ่ ตรงนี้ก็ จะเป็นถนนดินครับ หรือว่าเป็นคันนาทองคำ ครับที่เริ่มเข้ามา ส่วนคันนาตรงนี้ก็ เราก็ได้เกาครับ เกาชุดหน้าดินครับ เพื่อที่ขึ้นถนนครับ ตรงนี้เป็นคันนาทองคำ เรียกว่าบ้านเราก็เรียกเป็นถนนแหละขึ้นถนนเอาง่ายๆ เป็นหน้าดินครับ เกาหน้าดินเพื่อตรงนี้จะปลูกต้นไม้แล้วก็ มี รถครับ รถซาเล้งรถสามล้อ รถเครื่องบ้านเราครับวิ่ง ก็จะไม่ได้ใหญ่มาก นี่ครับ ความสูงเฉลี่ยก็ 50-70 เซนครับ เฉลี่ย ก็เป็นพื้นที่2ไร่ ตอนนี้เราเริ่มงานตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 10:30ครับ เกือบ 11 โมง แล้วก็ใช้เป็นบุ้งกีฟันขึ้น แล้วก็มาเสียเวลาเปลี่ยนบุ้งกีอีกรอบหนึ่งครับ มันเลยนานงานก็เลยล่าช้า ลูกค้า request มาอยากได้เป็นบุ้งกี slope ครับ เราก็จัดให้ request ได้ครับกับทีมงานเรา เน้นมาได้ว่าต้องการแบบไหน จะเป็นบุ้งกี slope บุ้งกีฟัน หรือเป็นบุ้งกีฟันติดปีกครับ เป็นงานดิบงานเนียน งานละเอียด มีให้เลือก หลายสเปคหลายราคาครับ ราคาก็ตามเนื้องานครับ จะเป็นงานหยาบก็ ราคาก็จะ save ลงมาหน่อย เป็นงานละเอียดเราก็ต้องมี มูลค่าเพิ่มขึ้นครับ แต่ก็ อย่างที่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ เจ้าอื่นก็ถือว่ายังเป็นราคาที่ย่อมเยาครับถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ ตัวนี้ครับเส้นผ่าศูนย์กลางของบ่อก็อยู่ประมาณสัก20 เมตรครับ ความลึก3 เมตรครับ เป็นบ่อ2ชั้น น้ำตรงนี้ครับถือว่า น้ำดีเลยทีเดียวครับ หน้างานของเราตรงนี้ครับก็อยู่ที่ บ้านคอครับตำบลคอนกามครับอำเภอยางชุมน้อยศรีสะเกษ ก็มาเยี่ยมชมเยี่ยม <coughs> แวะหากันได้ครับ เยี่ยมชมแปลงได้ ดูแปลงได้ครับ น้ำนี่ขนาดตักไม่หยุดนะครับนี่ แล้วก็ดินครับเป็นดินเหนียวดินดี หน้าดินเยอะ ดินงามครับอย่างนี้ขุดสระก็ขุดได้สวย อัตราการพังทลายก็น้อยครับ งานตรงนี้ request มาเป็นบุ้งกี slope ครับเราก็จัดให้ สำหรับท่านใดที่สนใจครับก็สามารถติดต่อได้เลยครับ 061 123 ครับ 4230 ครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับรับจบ สนใจติดต่อได้ครับประเมินค่าใช้จ่ายครับประเมินแปลงออกแบบฟรีครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับประเมินหน้างาน นี่ก็ ขุดโดยนายช่างใหญ่ของเราครับ อาจารย์โอเลครับ ควบคุม control เป็นเจ้าซุปเปอร์เอ็ก โอ้เป็นงานที่ ละเอียดมากๆตักดินก็ไม่ได้เต็มปุกกี้นะครับค่อยๆเขี่ยค่อยๆแซะค่อยๆแงะไปครับ ตรงนี้ก็เป็นงานแรกของปีครับที่เป็นแปลงคอกหนองไอ้ตัวทีครับเป็นแปลงโคกหนองนาครับ แปลงแรกของปี 2567 ก็ต้องเป็น แถวนี้ยังไม่มีครับก็จะทำเป็นบ่อต้นแบบครับ ปึ๊บเนี่ย นิ่มๆครับเนิบๆตามสไตล์ครับ นิ่มๆเนิบๆเนียนๆปึ๊บลากปึ๊บ นี่ ดูครับ อยู่แนวเส้นครับแนวโค้ง ดูดิ กรีดครับกรีด อือหือ ต้องมือนิ่งครับแบบนี้ มือไม่นิ่งทำงานลำบากครับ จะเป็นไงจะเป็นหัวใจไหม นี่ครับเส้นการวางแนวนี่ เลยเราวางแนวไว้ครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้เลย โอ้ใจเย็นจริงครับ เนิบเนิบ จะได้ครึ่งซีกแล้ว ใจร้อนไม่ได้ครับ พี่พาไม่ได้ครับพลาดไม่ได้เลย เสียรูปแบ่งมานี่กลายไม่เป็น <coughs> กลายเป็นสระไม่เป็นรูปหัวใจได้เลยนะนี่ ปึ๊บ นี่ครับ หน้างานของทีมงานเราก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยครับ 061 123 ครับ 4230 ครับเตยรับสายครับ ยินดีรับสายครับ ยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ ติดต่อเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับช่องทีมงานเล็กๆครับเด็กๆทำนะ ฝากติดตามด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวกันครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ